สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กก็มีสาระเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากอีกแล้ว วันนี้ก็จะเป็นคลิปปวดนิ้วโป้งนะคะ มีน้องๆเพื่อนๆถามมานะคะ เวลาเล่นคอมมากๆค่ะ นิ้วโป้งเนี่ยเคล็ดแล้วก็ล็อกนะคะ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ ก็คือให้กางมือค่ะ แล้วก็เอาอีกมือนึงของเรานะคะ บีบบริเวณนี้นะคะ บีบบริเวณนี้คือเอามือเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบค่ะ บีบตรงนี้นะคะ มันจะคลายได้เยอะเลยค่ะ ครั้งแรกเนี่ยมันจะเจ็บจี๊ดก่อนนะคะ อะไรที่เจ็บจี๊ดเนี่ยก็คือมันมีการอักเสบหรือปวดแต่บีบเข้าไปนะคะ มันไม่เป็นอันตรายค่ะ แล้วเราจะกดให้จนรู้สึกว่าเราเจ็บน้อยลงค่ะ อันนี้เป็นอาการที่ช่วยเหลือตัวเองได้ขั้นต้นเลยนะคะ ค่ะ คลึงบริเวณนิ้วโป้งค่ะนะคะ ให้บีบตรงนี้ด้วยนะคะ บีบตรงนี้นะคะ แล้วเวลา ผังผืดเกาะมันก็จะเกาะบริเวณนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ให้นำไม้ หรือด้ามแปรงสีฟันก็ได้นะคะ ขูดบริเวณนี้นะคะ อันนี้จะรวมถึงนิ้วล็อกได้ด้วยนะคะ ให้เน้นบริเวณนี้นะคะที่ปวดนะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะ น้องๆสังเกตดีๆนะ เวลา ค่ะ ให้ขูดแบบนี้นะ ขูดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆมันก็จะได้คลายเยอะค่ะ อันนี้คือเป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็วนะคะ ในการแก้อาการปวดได้ค่ะ นะคะ ดูตามคลิปพี่ตุ๊กไปก็ได้ค่ะ มันง่ายค่ะ ก่อนนอนหรือตื่นเช้าๆนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ทุก คือนิ้วโป้งมันเป็นนิ้วหลักอะค่ะ ซึ่งเราจะต้องใช้เขาเนี่ย ทั้งวันเลยค่ะ นะคะ แล้วบางคนปวดเนี่ยมันก็จะทรมานค่ะ พอนวดไปสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ให้ผัดจากไม้เป็นคลึงตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ อาการที่ปวดนิ้วอะค่ะ ถึงขั้นนิ้วล็อกเนี่ย มันจะค่อยๆหายไปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆลองทำดูนะคะ อันนี้ได้ผลนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายมากค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ คือหมายถึงว่ากระทันหันนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กก็ฝากคลิปดีๆไว้แค่นี้ก่อน วันหน้าเพื่อนๆมีคลิปตรงไหนที่ปวดเมื่อยก็ถามใต้คอมเมนต์มาได้นะคะ พี่ตุ๊กก็จะทำให้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากที่ติดตามมาตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ